ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผมยาจกหวังรวยอีกแล้ว นะ เมื่อยพี่น้อง <laughs> อ่ะวันนี้ก็หลังเลิกงานอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชมนะวันนี้เราก็มานอกอวกาศกันสักหน่อยนะพี่ท่านผู้ชม หางบ่บอะไรห่างกับพี่น้องครับไปกันเลยวันนี้เราก็มากับทุน200 บาทนะท่านผู้ชมนะไปที่ bet 2 บาทกันก่อนเลย แล้วเราจะดูทรงเอาแล้วก็ค่อยปรับ bet นะท่านผู้ชมนะ ดูทรงดูทรง อ่ะมาดูกันว่าวันนี้จะรอดหรือจะร่วงหรือจะอะไรยังไงไม่ใช่ว่ามันก็ร่วงได้ครับโยมาดิครับเต็มจอดิฮ่าฮ่ามาโอ้โห ต้อนรับแบบอบอุ่นนะท่านผู้ชมฮะหมุนไม่กี่ครั้งก็เข้า free game กันไปที่เรียบร้อยฮะ โอ้ยแม่งยังเอาว่ะ ได้ว่ะได้ว่ะ ไปดิ สวยฮะ ปั๊บเขาให้โอ้โหอย่าพึ่ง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 ดีอย่าพึ่งดีใจเย็นเย็นใจเย็น เอ้ย โอ้โหเรียบร้อยฮะโอ้ยเข้าปุ๊บออกปั๊บเลยโอ้โหเย็ดเช่ <laughs> แม่งเร็วเกินไปไหม มาก็ได้มา29ท่านผู้ชม29 29ไปกันต่อเลยฮะ วันนี้พาท่านผู้ชมไปดูดาวกันซะหน่อย ดูหินอวกาศอัญมณี หรืออะไรก็ไม่รู้ <laughs> ก็เหมือนเดิมท่านผู้ชมหลังเลิกงานพักผ่อนหย่อนใจกับยาจกของเราได้ท่านผู้ชมนะอย่าไปคิดมากฮะ มาเพิ่มความเครียดกับยาจกเราได้อีกเช่นเคย <laughs> มาเข้าอีกเป็นรอบที่2ท่านผู้ชมโอ้โหแม่งเข้าดีจัดอะเข้าดีจัดอะวันเนี้ยเอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง แต่ก็เข้าปุ๊บออกปั๊บเนี่ยกูก็งงอยู่ดิ ใจเย็นใจเย็นเย็นโอ้ชิบหายละเข้าปุ๊บออกปั๊บเลยเข้ามาทำเหี้ยเลยเนี่ย <laughs> โอ้ยกูละเหลือจะเชื่อนะฮะ กูเข้ามาทำหาเลยเมื่อกี้ โอ้ มามันเข้าบ่อยแล้วก็ต้องเพิ่มไปกันสักหน่อยนะท่านผู้ชมนะ นี่ฮะเราก็ดู ลาดราวมันว่ามันเป็นยังไงมันแตกดีไหมหรือว่ามันเข้า free game บ่อยเปล่าเขาก็ เราก็ค่อยเพิ่ม bet นะท่านผู้ชมนะ ไม่มีสูตรอะไรมากมายท่านผู้ชมนะอยู่ที่ sense ของเราเองเลย bet ก็ไม่ขอแนะนำนะท่านผู้ชมนะแล้วแต่ท่านผู้ชมจะปรับเลยก็แล้วกันเดี๋ยวจะทำตามผมก็ได้ โอ้โหแม่งเริ่มเงียบแล้วไอ้เหี้ยพอกูปรับ bet มาไม่เงียบกิ๊บเลย โอ้ยจังสั้นจังสั้นโป้งออกไป ไม่ไหลฮะ โอ้ยขี้เงียบจังนะบัดเนี่ย โอ้ นี่นะ พอเราปรับ bet หรือว่าโยก bet บ่อยๆก็จะเป็นแบบนี้นะท่านผู้ชมนะ กว่าจะอยู่ตัวได้ก็ นานโขยแหละบางทีก็ หมดไปเลย <laughs> โอ้โหแม่งเอ้ย เมื่อกี้ยังเข้าดีๆเลย free game เนี่ย มาตอนนี้แม่งเริ่มห่างหายได้เยอะ โอ้ งามใส่ไหมมึง เอ้ยสวย ไหล โอ้โห เอิบ เอ้ยสวยป่งไป โอ้ตาย ไม่ค่อยไหลว่ะท่านผู้ชม อย่าพึ่งดิอย่าพึ่งดิเอ้ย ก็ไม่มีอะไรมากนะท่านผู้ชมนะ เท่าที่เห็นนะ <laughs> ก็ไม่ได้ทำให้ทำตามนะท่านใดที่มีปัญหาทางการเงินแต่ถ้าไม่มีปัญหาทางการเงินก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะท่านผู้ชมนะ กดแค่นี้เองแค่กดไลค์กับกดติดตามเนี่ยโอ้ มันหนักหนาตรงไหนวะเนี่ย บองไป โอ้โหแม่งเริ่มไม่ไหลวะท่านผู้ชมชิบหายละจากมึงไม่ไหลเกมมึงมาไหลตังกูเนี่ย โอ้โห ไหลรัวๆเลยครับตอนนี้ วันนี้เราจะมาทำหลักร้อยให้เหลือศูนย์นะโยม <laughs> ทำง่ายกว่า ทำให้มันขึ้นอีกเหรอ ปั๊บ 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 โอ้ยได้กับอะไรคือเก่าพี่น้อง นี่ฮะเหมือนกูมาเพิ่มความเครียดอะไรก็ไม่รู้เนี่ยจังสั้น ปั๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ยอย่าคาดหวังนะผู้ชมอย่าคาดหวัง <laughs> ว่ามีอย่างเลยโอเคโอ้ย เงียบแท้โอ้ท่านผู้ชม ชิบหายแล้วกูจะรอดหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้ครับโยโยโย่อะ <laughs> ป่งไป สวยฮะใจฮะเอิบเอ้ย10ยังมาอยู่ป่งไป เคยังโอ้ยป่งไปเรียบร้อย เข้ากันอีกหนึ่งครั้ง มาลุ้นกันที่ครั้งนี้จะเป็นยังไงเปิบสวยสวย ปึ๊บ ปึ๊บสวยสวยฮะโอ้โห ยังได้ว่ะ ต้องอย่างนี้ดิต้องอย่างนี้ดิ ไปเรื่อยๆฮะไปเรื่อยๆฮะ ไปเรื่อยๆถึงจะน้อยก็คือกำไร ไปเรื่อยๆฮะโอ้โหดอกนี้ป่องออกไป เรามี3หมุนละท่านผู้ชม แต่ใดที่ยังหมุนเราก็ยังจะไม่เสียรอบหมุนของเรานะแต่ใดที่ยังจ่ายอยู่ โอ้ย โอ้ยใจเย็นพ่อหนุ่ม ใจเย็นพ่อหนุ่มใจเย็นปงออกไป โอ้ยอย่าฟาว อย่าฟาว เอ้ยยังไปต่อได้นะท่านผู้ชม <laughs> ยังไปต่อได้ตอนนี้ยังไปต่อได้อยู่ โอ้ยอย่าฟาว โอ้โหเรียบร้อยฮะที่คูณ9ท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ได้มา โอ้ย262อุ้ยได้นะได้นะ เริ่มเอาอ่ะท่านผู้ชมเริ่มเอาอ่ะ โอเคก็มามีกำไรแล้วตอนนี้ โอ้โหเมื่อกี้กูเหลือเท่าไหร่วะเดี๋ยวมัน70 บาทเนี่ยแหละ <laughs> ก็กลับมาที่300ท่านผู้ชมนะกำไร100นะท่านผู้ชมตอนนี้ ขอกำไรไม่มากครับตอนนี้ขอแค่อย่าขาดทุนก็พอ <laughs> เฮ้ยยังไปอยู่ยังไปอยู่ตอนนี้ยังไปอยู่เฮ้ยอีก2อันโอ้ ยมึงนี่เนาะ ยังได้ ยังไปโอ้โหแม่งไม่ไหลว่ะ เอิบ นี่ไงต้องเอิบนะท่านผู้ชมถ้าไม่เอิบไม่แตกนะเอิบนั่นเห็นไหม เอิบ อย่าใช้อะคำนี้อย่าใช้ <laughs> ถ้าไหลยาวๆนี่น่าจะสวยนะท่านผู้ชม บงเข้าไป โอ้โหพอกูเงียบมันก็เงียบนั่นเนี่ย <laughs> โอ้โห กูเงียบมันก็เงียบเก็บเลยเฮ้ย หายแล้วกู เอ้ยใจเย็นใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็น เข้าหรือเปล่าเข้าหรือโอ้ย บ่น่า <laughs> เสือ อย่างนั้นอย่างนั้น เปิ้งไปยังไปต่อเดี๋ยวสองอันมาจังไหนเอ้ยเข้าเฉยท่านผู้ชมเข้าแล้ว <laughs> โอ้โหหากว่าจะเข้าให้กู มาดูกัน โอ้ยเข้าไป ดอกนี้ ปั๊บ ไหลฮะไหลตอนนี้ไหลไหลไปเรื่อยไหลไปเรื่อยขอแค่ไหลโอ้ยอย่าฝ่าใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นเอาไว้ นะนี่ที่คูณ4แล้วไปที่คูณ4แล้วตอนนี้ ไปคูณ4แล้ว กับหนึ่งรอบหมุน ตราบใดที่ยังจ่ายแล้วก็ยังจะไม่ตายฮะ โอ้ยอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า โอ้โหมึงรีบไปไหนเนี่ย อ่ะปีเกมแรกก็ได้2ได้8-2นะผู้ชม ก็ยังถือว่าได้อยู่ พี่กลับมามีกำไร100เช่นเคย100 กว่า ใจเย็นๆเอาไว้ เอ้ย อย่าหวังสูงนะท่านผู้ชมตกมาเจ็บ <laughs> อุ้ยไหลมาดิครับอัญมณีแดงเข้าเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเฮ้ย big win ไปเลยดิ big win ไปเลยดิ100 ซาวอะ100 ซาว ว่าไงล่ะว่าไงล่ะเอ้ย3จ่ายต่อลูกอุ้ยสวยฮะเข้า free game อีกท่านผู้ชม แม่งเข้า free game จัดวันเนี้ย เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ มาดูกัน ว่าจะเป็นยังไงฮะขอแค่มีกำไรติดมือ ตอนนี้ น่าจะได้พอกันที่ free game นี้หรือเปล่า ผมว่าน่าจะได้พอนะท่านผู้ชมขอแค่ไหลอย่างนั้นอย่างนั้นขอแค่ไหลไปลูกไหลไป ไหลไปไหลไปตอนนี้ไหลไปไหลไป ไหลไปเอ้ยเอาดิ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  ขอแค่ไหลขอแค่ไหลไปตอนนี้ เฮ้ย big win มาอีกหนึ่งรอบฮะ ที่110 บาทนะ เอาดิเอาดิ ก็เอาดิก็เอาดิตอนนี้ขึ้นไปที่600ท่านผู้ชม เพราะว่าน่าจะได้พอที่ free game นี้แหละ อย่าฟาวอย่าฟาวทีมไอได้บ่ <laughs> อย่าฟาวอย่าฟาว โอ้โหยังได้อยู่ยังได้อยู่ จะจบกันที่คูณ7นะท่านผู้ชม มาดูกันที่ free game นี้เราได้มาที่โอ้ย410โอ้ได้การเลยท่านผู้ชมโอ้มีกำไรเฉยฮะ ก็ step ผมเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมมีกำไรเราก็สมควรที่จะพอนะเดี๋ยวผมขอตัดเศษก่อน ไม่แนะนำให้ท่านผู้ชมไปต่อนะตอนนี้ก็คือเราได้กำไรมาที่โอ้ย500ท่านผู้ชมถือว่าเอาไว้ใช้ได้เลยจริงๆนี่ฮะเล่นแล้วก็ที่สมควรที่จะพอนะไม่น่าที่จะไปต่อแล้วก็ไม่ควรไปนะท่านผู้ชมนะอ่ะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะท่านใดที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะอ่ะก็ขอตัวลาไปก่อนขอขอบคุณและสวัสดีครับ